เปิดหน้าเก่า 10 นักแสดงสาวสายฮาสวยเป๊ะปังจำแทบไม่ได้ จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยครับ ใบเฟิร์นพัสกรทำเอาแฟนๆฮือฮากันทั้งโลกโซเชียลเลยแหละครับ เมื่อล่าสุดนั้นนักแสดงสาวอารมณ์ดีใบเฟิร์นพัสกรได้ลงรูปภาพเซลฟี่ใบหน้าตัวเอง เผยให้เห็นความสวยหวานละมุนแบบฉ่ำๆในลุคสไตล์เกาหลีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเฉพาะช่วงจมูกที่โด่งเป็นสัน แวบแรกจำแทบไม่ได้ งานนี้ทำเอาแฟนๆนั้นเข้ามาชมความสวยและกดไลค์กันรัวๆเลยทีเดียวละครับ ต้นหอมศกุนตลาเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่บินไปอัพสวยถึงเกาหลีใต้ แล้วผลลัพธ์ก็ไม่ผิดหวัง เพราะหน้าใหม่สวยอย่างแรง ยิ่งตอนนี้เข้าที่มากกว่าเดิม ดูสวยละมุนเป็นธรรมชาติ ที่สำคัญหน้าเด็กลงมาก จนเพื่อนๆและแฟนๆต่างก็เอ่ยปากชมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าสวย damage แรงมากๆเลยทีเดียว แจ็คกี้ชาคลีน ดาราสาวสวยอารมณ์ดีมากความสามารถ เจ้าของฉายาแม่น้องบอง ที่เห็นสวยแซ่บหุ่นเสียได้ขนาดนี้ ใครจะเชื่อว่าเธอนั้นเคยโดนดูถูกเรื่องหน้าตามาแล้ว เมื่อครั้งที่เธอนั้นเรียนอยู่มัธยมปลาย สมัยก่อนเธอฟันเหยิน แต่ความฝันของเธอนั้นคืออยากเป็นดารา เลยเป็นเหตุที่ทำให้เด็กหญิงแจ็คกี้นั้นไม่กล้าพูดเต็มปากว่าอยากเป็นดารา แต่เธอก็เดินหน้าทำตามความฝันได้สำเร็จจนถึงทุกวันนี้ ซานิ นิภาพรเป็นอีกหนึ่งสาวในวงการบันเทิงที่ออกมายอมรับแบบหมดเปลือกไม่มีกักว่าทำศัลยกรรมเพิ่มความสวยด้วยมีดหมอ ไม่ว่าจะเป็นการทำจมูกใหม่ด้วยการใช้กระดูกที่หูมาเสริม แล้วใช้เนื้อเทียมเสริม รวมถึงร้อยไหมและฉีดโบท็อกซ์จนได้รับฉายาสวยร้อยหน้ากันเลยทีเดียวละครับ ปุยฝ้ายณัฐพัฒน์นับวันยิ่งสวยขึ้นแบบฉุดไม่อยู่แต่ก็คงหนีไม่พ้นความสวยที่หลายคนนั้นโต้เถียงกัน ว่าเธอนั้นไปยกขึ้นเขียงศัลยกรรมหรือไม่ และเธอก็ได้ออกมายอมรับว่าเธอเสริมความงามให้กับตัวเองด้วยการฉีดฟิลเลอร์ โดยไม่ผ่านมีดหมอแต่อย่างใด พอลดน้ำหนักก็ส่งผลให้ดูดีขึ้นเยอะเลยทีเดียว แพท ณปภา ดาราสาวมากความสามารถที่ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้มีความน่ารักตั้งแต่เมื่อครั้งที่เธอนั้นเข้าวงการมาใหม่ๆ แต่สาวแพทก็ไม่หยุดพัฒนาความสวยถึงแม้ตอนนี้จะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปแล้ว แต่สาวแพทก็ยังคงสวยเปล่งปลั่ง ซึ่งถ้าย้อนกลับไปชมภาพของสาวแพทก่อนศัลยกรรมในสมัยเป็นวัยรุ่น เธอก็ยังคงดูสวยใสตามวัยแทบไม่เปลี่ยนไปเลย จ๊ะอาสยาม นักร้องลูกทุ่งสาวสายฮาที่ต้องบอกเลยว่าความสวยมาไกลมาก หากใครที่ได้ติดตามสาวจ๊ะตั้งแต่สมัยยังเต้นคันหูมาจนถึงตอนนี้ จะเห็นได้ว่าพัฒนาการความสวยของเธอนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หากใครที่ได้ติดตามซิทคอมอมเพียงอาจารย์คง จะเห็นได้ว่าสาวจ๊ะนั้นเป็นนักร้องสาวที่มากความสามารถร้องเพลงก็เพราะเต้นก็เก่ง แถมยังมีความฮานิดๆ ครบจบที่เธอคนนี้เลยแหละครับ ซอจียอนบอกเลยว่าความน่ารักมีมาตั้งแต่เด็กแล้ว พอโตขึ้นพัฒนาการความสวยก็มากขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นสเปคของหนุ่มๆที่อยากมีสาวข้างกายแบบนี้ และจียอนก็ได้ออกมาเผยว่าเธอทำศัลยกรรมที่ตาเพียงเท่านั้น เพราะเธอเป็นคนตาเล็ก อย่างอื่นไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนั่นเอง เรียกได้ว่าวาสนาของหนุ่มฮั่นที่แท้ทรู ซาร่า นลินโฮเลอร์ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสาวอารมณ์ดี ลูกครึ่งไทยเยอรมัน เจ้าของฉายาเจ้าแม่มุกแป๊ก ที่มีใบหน้าสวยเป๊ะปังมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว แม้ปัจจุบันจะกลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง แต่ความสวยและความฮาก็ไม่เคยลดน้อยลงเลย ปิดท้ายกันที่หนูเล็กก่อนบ่าย นับวันความสวยออร่ายิ่งเปล่งประกายขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ หนูเล็กกากาได้ออกมาเผยภาพในอดีตและปัจจุบัน พร้อมกับบอกอีกด้วยว่าตัวเธอเองนั้นไม่เคยทำศัลยกรรมอะไรกับหน้าเลย เรียกได้ว่าความสวยเป็นเหตุทำเอาหลายคนนั้นเข้าใจผิดกันยกใหญ่เลยทีเดียวละครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆ จากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ